Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
CST Tour ไปทุกที่ที่อยากไปนะวันนี้กลับมาเจอกับแอดมินเมย์อีกแล้วนะ วันนี้ก็เปลี่ยนมาอยู่ที่ร้านขับโมโต ตรงแถววงเวียนพระรามห้านะ วันนี้จะบอกเลยว่ามาร่วมงานกับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ รถหลาย ๆ คันมาก็จะเป็น เอ ดี วี มาทักทายกันพี่ผมเชิญเลยครับคุณพี่ครับ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างเอองานเริ่มเวลาห้าโมงนะแน่ ๆ เลย ข้างหลังก่อน แนะนำบูธก่อน ข้างหลังนะคะเป็นบูธไดโดโคนะคะ เป็นบูธปรี๊บนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่เปรมนั่นเอง ก่อนข้ามบูธเรานะคะ เราเห็นด้านข้างนะคะ เอ็ม เอ็ม ซี นะคะ เป็นพวกน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันต่างๆนะ ใครที่กำลังสนใจหรือว่าแบบเฮ้ย อยากมีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งให้นึกขาแว็บแรกเลยแนะนำ เอ็ม เอ็ม ซี วันนี้ เอ็ม เอ็ม ซี ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ยิงปืนอีกแล้วจุกน้ำปลา เรามาล่อซื้อเขาประจำฮะ โอเค เมื่อกี้เราแนะนำ เอ็ม เอ็ม ซี ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ตาย อะไรทำไมเราต้องเล็งปืนไปทางนี้เราเล็งปืนทางนู้นสิ แหม่
ใส่ลูกเลย เนี่ย
ไอ้สีชมพูอะไม่ใช่ลูกเหรอ
ก็เนี่ยมันเพิ่งจะใส่เนี่ย ยังไม่ได้กดด้วย
เนี่ย เราเป็นมิตรกับทุกคนนะคะอ่ะแน่นอนค่ะ มีแอดมินเมย์ที่ไหนที่นั่นต้องมีบูธ CST และวันนี้พิเศษสุดๆเลยสำหรับงาน เอ ดี วี นะ เรามียางตัวใหม่ล่าสุด coming soon เพิ่งมาสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ ตอนแปดโมงครึ่งเมื่อเช้า มาปุ๊บ เอามาโชว์ที่นี่ก่อนเลยอ่าแต่ว่าคิดว่าคลิปนี้ on ไปก็น่าจะมีคนรู้ข่าวบ้างแล้ว มาดูกันมาดูกัน ตอนนี้ยาง เอ ดี วี เนาะต้องบอกว่าเรามีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลายสปอร์ต เอส ซี ศูนย์หนึ่ง นะสำหรับคนที่สายซิ่ง สายแบบ สปอร์ตเท่ๆเลย ตัวยางตัวเวรีดน้ำดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเหยียบมาด้านข้างค่ะห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด touring ใช้งานทั่วไป โอ้ตัวนี้บอกเลยล่องอย่างลึก และแน่นอนค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า เรามียางตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาแปดโมงเช้าเมื่อเช้าเลยคือตัวนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีแล้วนี่ แต่จริงๆแล้ว ใช่ค่ะเรามีแล้วแต่เรามีไซส์ของ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งหกศูนย์ แต่ตอนนี้เราอยากเอามาขายสำหรับคนที่ใน สามห้าศูนย์ เออ เรียกร้องกันมาดีนัก ถ้าเอามาแล้วไม่ซื้อนะ บอกเลยว่าหยิกค่ะหยิก ก็ จริงๆ อยากให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คอมเมนต์นิดนึงว่าอยากให้มันราคาเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ยังไม่น้องยังไม่มีราคาเลยนะคะ อยากให้แบบใส่ราคาให้นิดนึง แล้วก็แน่นอนนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมเนาะเป็นการหมุนไข่อีกเช่นเคย แต่ที่แปลกใหม่นะคะ คือพนักงานของเราค่ะ วันนี้เราก็มีเด็กฝึกงานใหม่ ๆ มาให้อีกแล้วนะ เออฝากน้องๆเอาไว้ในในดวงอกดวงใจสักนิดนึงและถัดไปนะหันหลังไปค่ะตะกร้องหันหลังไปปุ๊บมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะเขาก็จะมีการถ่ายรูปกับกับผู้ที่มาร่วมงานเนาะใครขับมาปุ๊บจอดตรงนี้ปั๊บขอถ่ายรูปตาแชะเอออ่ะอย่าเรื่อยค่ะ อย่าไปบูธข้างๆบูธข้างๆ ไม่ใช่ใครที่ไหน เราน่าจะเคยเจอกันแล้วก็คือราชาน็อตเออ พูดถึงน็อตก็ต้องพูดถึงราชาน็อตใช่ไหมมีไปหมดเลยจ้ะ มีไปหมดเลยจ้ะดูใครอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นน็อตเป็นชุดน็อตแยกน็อตอะไรมีหมด เออ แกนลงแกนล้อไม่หมดนะจ๊ะ ดูเอา ก็เป็นสีสันบันเทิงนะ บอกเลยว่าพี่คิดไม่เคยทำให้พลาดจริงๆกับกิจกรรมสีสันบอกเลยว่าจัดเต็มไม่ต้องห่วงว่าจะเหงานะคะนี่ยังขนาดยังไม่ถึงเวลานะ ยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะเป็นยังคือคืนขนาดนี้เลย เออ แล้วก็ฮะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศก่อนนะคะ
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
คืออะไรคะตะกล้องตะกล้องจะเกินไปแล้วนะ
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're Ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกดื่นนะฮะ เริ่มคนเริ่มหายนะคะไม่ใช่อะไรนะฮะ ถามว่ากลับบ้านเหรอเปล่าอยู่ข้างใน ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของแอดมินเมย์แล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครอยากดูอยากชมอยากดูรีวิวหรืออยากได้อะไร คอมเมนต์ได้ที่เพจ CST Moto Thailand หรือที่รายการ CST Tour ไปทุกที่ที่อยากไป ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายวู้
I'm the queen of the land. Haters gonna hate.